สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้อยู่กับช่อง Eat All Around
Eat All Around
ซึ่งวันนี้นะครับเราพาทุกคนนะ มาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าซึ่งเราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้นะคะพวกเราจะพามาร้านยำค่ะ ที่ร้านนี้นะคะจะบอกว่าแซ่บนัวมาก
อ่า
คือถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะ ไม่มานี่ก็คือพลาดมากเลย
อ่าซึ่งความพิเศษเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ความอร่อยครับ
ใช่
มันยังอยู่ที่เรื่องของราคา ถ้าเราเทียบกับราคาร้านยำในตามห้างเนี่ย ราคาร้านนี้ถือว่าถูกมาก
ใช่
ซึ่งราคาอยู่แค่
ใช่ถูกมาก
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นต่อจาน
หนึ่งร้อยบาทอะทุกคน
ร้อยบาทต่อจานคือถูกมากเนาะ
ใช่
ถ้าถ้าแบบไม่เชื่อนะดูป้ายเลยนะ
ดู
นี่ เห็นไหมครับ นี่ป้ายเขาเคลมเลยหนึ่งร้อยบาททุกเมนู
หนึ่งร้อยบาททุกเมนู
เราไปสั่งดีกว่า
เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในดีกว่าไปเลยค่ะ
ได้
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้สั่งอาหารกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดู
อ่า ดูเต็มโต๊ะเต็มโต๊ะ
มันเยอะมาก
จริงเต็มโต๊ะมาก
คือแบบ ทะเลได้มารวมกันอยู่ในตอนนี้โต๊ะเดียว
ใช่
มันคือความสุขก็ดูดิคือแบบ คือตอนที่เขามาเสิร์ฟคือกลิ่นมันแบบ
กลิ่นแบบ
อื้อหือ
ยั่วเขาเรียกว่าอะไรยั่วน้ำลายมาก
ใช่คือ
น้ำลายแบบ เหมือนน้ำลายแบบเออ
น้ำลายสออะ <laughs> มาลองกันเลยดีกว่า
น้ำลายสอมาเลย น้ำลายอ่ะขอแซลมอนก่อนเลย
แซลมอนเหรอ
ใช่
อื้อหือ
อืม บอกเลยว่าแซ่บมาก
ต่อไปนะคะ เราจะลองชิมกุ้ง อันนี้เป็นยำกุ้งนะคะ เป็นแบบใส่น้ำปลาร้าโอ้โหอื้อหือพี่เจ้า
เป็นไงเป็นไง นะนี่มาต่อที่
อืม
คอหมูย่างทอด อยากให้ดูความฉ่ำดูความฉ่ำของแบบมันหมูเนาะ
อืมก็คือหมูกรอบของที่นี่นะคะ คือจะเน้นทอดใหม่ แล้วก็กรอบนอกนุ่มใน คือเหมือนแบบไม่มันไม่อมน้ำมันด้วยอ่ะ
อืมคอหมูนี่คือแบบพอไข่เข้าไปปุ๊บข้างในอ่ะน้ำมันหมูมันออกมาแบบมันรู้สึกแบบฉ่ำๆในปากอ่ะ
อืมไม่รู้จะเอาเมนูไหนต่อท้ามาได้เลยว่ามาที่นี่ต้องกินหมูยอ
มันจะ เค็ม
นี่การันตีเลย อืมแบบ เอาจริงๆนี่คือยำรวมเวอร์สามร้อยเก้าสิบไม่ได้แพงนะ
อืม
เดี๋ยวจะลองกินให้ดู
แซ่บจริงอ่ะ
นี่
เหงื่อจะบอกกันเนี่ย
อืม ไส้หมูอร่อยมากค่ะมันจะแบบ หนึบๆอ่ะ
จะบอกว่าร้อยเดียวเขาก็ไม่ตัวเล็กนะดูกุ้งมาดิ
อืม
ก็ตัวใหญ่อยู่นะ
<laughs> เผ็ดแบบตั้งใจได้ อร่อยอร่อย อยากจะบอกว่ารสชาติเนี้ยหาตามตลาดไม่ได้อย่างแน่นอน
ใช
เอ่อมันเป็นรสชาติเฉพาะสแต็กยำเท่านั้นรสชาตินี้
ซึ่งตอนนี้สแต็กยำก็มีด้วยกันสามสาขา
สามสาขา
ก็คือสาขาแรกนะครับ คือที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ สาขาที่สองคือเซ็นทรัลเวสเกต แล้วก็สาขาที่สามก็คือเซ็นทรัลปิ่นเกล้าที่
อ่า อืมที่นี่เองอย่างนั้นวันนี้พวกเราก็จะขอตัวลานะคะแล้ว
เรามาในวันนี้ก็ ขอตัวลาดีกว่า
อี พี หน้าพวกเราจะพาไปไหนไปชิมอะไรอย่าลืมติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Eat All Around.